PoyoPoyo สวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าอุซุยเทนเงนนะครับ ซึ่งเจ้าอุซุยเทนเงนเนี่ยเป็นระดับ secret นะครับ แล้วก็ที่ผมยังไม่อีโวเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเห็นของอีโวนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง เจ้าอุซุยเนี่ยเป็นสายโจมตีทางกายภาพธาตุไฟฟ้านะครับ แล้วก็เจ้าอุซุยเทนเงนเนี่ยจะมีการเก็บผิวที่ 5,000 นั่นเอง ซึ่ง วิธีการหาอุซุยเทนเงนนะครับ เราต้องไปที่เพย์ แล้วก็มาตรงนี้เลยปึ๊บเอากดผิดนี่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ข้างล่างสุดนั่นเอง แล้วเราให้เราเล่นด่านพวกนี้จนถึงact 6เลยนะ เล่นจนจบแล้วก็มาเล่น Infinity จะมีโอกาส drop เจ้าประตูตัวนี้ครับผมในระหว่างไม่แน่ใจว่า wave เท่าไหร่นะ น่าจะใน 5-10 wave เนี่ยมันจะมีโอกาส drop 1-2 ประตูนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าโอกาส drop ประมาณเท่าไหร่นะ ซึ่งพอเราเล่นไอ้เจ้าประตูใช่ไหมเนี่ย พอเราเล่นไอ้เจ้าประตูเนี้ยครับ เล่นไปเรื่อยเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะ drop ประตู secret นั่นเอง หรือว่าจะเป็นเสิร์ฟประตูอันนี้นั่นเองนะครับ นี่ประตูอันนี้ God of e s h o R e s h o สักอย่างผมอ่านผิดขออภัยนะ e s h o Portal นะครับผม ซึ่งพอเราเล่นปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เจ้าอุซุยมานั่นเองนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าประตูsecret เนี่ยมันค่อนข้างยากพอสมควรนะทุกคน ทุกคนต้องมีแบบทีมที่โหดพอสมควรนะ เพราะว่าเลือดมอนเริ่มต้นมาก็เป็นหมื่นแล้วทุกคน แล้วถ้าเป็นวอลนี่จะเกือบล้านมั้งผมจำไม่ได้นะ ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็เจ้าอุซุยเนี่ย ผมได้เป็น stat Triple S มา หลังจากที่ได้อุซุยมาผมก็ได้มาเลยนะครับ นี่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 คือของอีโวอุซุยทั้งหมดนะครับผม ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยไอ Eternal World เนี่ยมันจะหาได้จากประตูเมื่อกี้เลยนะ มันจะ drop อยู่ที่ประมาณ 2-4 อันนะครับ ให้เราหาไปเลยนะ แล้วก็เจ้าพวกหินพวกนี้ก็หาจาก Elite Stage 1 2 3 นะ แล้วก็เป็นพวกของ challenge ทั่วไปนั่นเอง แล้วก็กด Evo ไปเลยปึ๊บ นี่นะผมก็จะได้อุซุยเทนเงนนั่นเองนะครับ stat ผมเป็น SS SS แล้วก็ Triple S นั่นเองชึบแล้วเราก็จะได้เจ้าพวกนี้มานะ โอเค เรามาดู passive ของอูซุยกันดีกว่านะครับ หลังจาก EVO แล้วนะ มาดูที่ passive ที่ 1 กันเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ passive ที่ 1 เนี่ย ก็คือมันบอกว่า ถ้ามีศัตรูอยู่ในระยะ ถ้ามีศัตรูตายในระยะจะได้รับ critical rate บวก 10%ก็คือถ้าแบบมันตายโดยที่เราแบบอาจจะเราไม่โจมตีก็ได้ แต่มันตายนะ เราจะได้รับ crit rate 10%ถ้าโจมตีแล้วมันไม่ติด cri เนี่ย เราจะได้ crit rate 20%นะครับ แต่ว่า มันจะอยู่จนกว่าเราจะโจมตีติด cri นะสมมติว่าถ้าเราแบบไม่มี crit rate ส่วนเราตีมันไม่ติด cri ใช่ไหมเราจะได้ cri มา 20%แต่ว่าถ้าสมมติปุ๊บเราตีแล้ว 20%นั้นอ่ะพอได้มาแล้วปุ๊บ มันก็จะถ้าตีไปโดนใช่ไหมแล้วมันติด cri อีกรอบหนึ่งก็คือเจ้า buff 20%เนี่ยมันจะหายไปนั่นเอง ต่อไป passive ที่ 2 นะครับ มันบอกว่าเมื่อเราโจมตีติด cri เนี่ยจะขว้างระเบิดไป 2 ลูกทำ damage 25%ของ damage อุซุยมั้งผมไม่แน่ใจนะ นี่มันจะทำเป็นแบบว่า small circle AOE ทำ 25% damage นะครับ มันจะขว้างไป 2 ลูกนะ ถ้าติด cri เข้ากับ passive ที่ 3 นะครับผม มันบอกว่า ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยจะมีโอกาส 33%จะขว้างระเบิด 1 ลูกใส่ศัตรูแบบสุ่มนะ คือมันจะสุ่มว่าจะปาตัวไหนก็มันจะสุ่มเลยนะ แล้วก็ลด cooldown 2%สูงสุดเนี่ย stack ได้ถึง 20%เลยทุกคนก็ทำ damage 25%เหมือนเดิมนะ แล้วก็ มันบอกว่าถ้าสมมติเนี่ยไอการโจมตี 33%เนี่ย ถ้าตีไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันไม่แบบไม่อะไรกันดีอะมันตีแล้วมันไม่ ถ้าอย่างนี้ไม่ติดคี3ครั้งเนี่ยถ้าแบบตี3ครั้งขึ้นไปอ่ะแล้วแบบ 33% ยังไม่ติดอีกเนี่ยมันจะขว้างเป็นระเบิด4ลูกแทนนะครับผม 25% damage เหมือนกันนะ โอเคผมเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอุซุยเทนเงนในด่านกันเลยนะครับแต่ผมจะรีวิวด้วยการแบบไม่ใส่ buff นะจะได้เห็นแบบพื้นฐานแต่จริง buff มัน <laughs> stat มันไม่ค่อยพื้นฐานโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันใน map เลยกันนะครับผมไปกันเลยคนก่อนเข้าไปนะผมลืมไปนะครับผมลืมทุกคนดูเลยนี่อุซุยมี cosmetic ด้วยนะคนนี่นะครับ อยากเท่ทุกคนนี่ ผมว่าเท่นะผมชอบนะจริง ประมาณนี้ผมโอเคทุกคนไปดูรีวิวตัวได้เลยนะผมไปกันเลยโอเคผมมาเราก็จะมารีวิวดีกว่านะครับผมกับเจ้าอุซุยเทนเงนนะอุซุยเทนเงนมีค่าวางอยู่ที่ 1,750 นะครับสามารถวางได้3ตัวปึ๊บ นี่จะเป็นการโจมตีขั้นแรกของเขานะครับจะเป็นการพุ่งเข้าไปตีนะครับแล้วก็ใช้น่าจะเป็นระเบิดปะผมเคยดูอยู่แป๊บนึงอ่ะ เป็นการโยนระเบิดเข้าไปนะครับ ซึ่งท่าโจมตีแรกของอุซุยเนี่ยจะเป็นท่าโจมตีแบบ Circle AOE นะครับ จะตีแค่ฮิตเดียวนั่นเองนี่ปึ๊บประมาณนี้นะครับเรามาอัพขั้นต่อไปกันดีกว่านะครับขั้นต่อไปอัพ 2,300 damage เพิ่มเป็น 3,405 แล้วก็การโจมตีเท่าเดิมระยะ 18.8 นะครับถ้าอัพขั้นต่อไปเป็น 3,100 บาทนะครับจะมีอะไร damage อยู่ที่ 4,100 แล้วก็วิโจมตีลดเป็น 4.8 แล้วก็ระยะเป็น 19.9 นะครับ ต่อไปเปลี่ยนท่าแล้วครับผมเป็นชื่อท่าว่า Sting Performance นะครับ ซึ่งท่านี้นะครับผมจะเพิ่ม damage เป็น 6,900 แล้วก็ตีช้ามากกว่าเดิมเป็น 6,000 6.9 นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ 22.1 นะพออัพไปเนี่ย ท่านี้อุซุยก็จะโจมตีเป็นทรงลายนะครับนี่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะตีลายนะครับซึ่งจะตีอยู่ที่ 1-2 ฮิตนั่นเองนี่จะตีประมาณนี้นะครับผมท่าปึ๊บนี่โคตรเท่ทุกคนผมชอบเอฟเฟกต์แบบนี้อยู่นะจริงนี่เท่อยู่ทุกคนนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เรามาอัพกันต่อนะผมต่อไปอัพ 5,500 damage อุซุยเพิ่มเป็น 7,750 แล้วก็โจมตีเป็น 6.2 วิแล้วก็ระยะ 23.2 มาขั้นต่อไปนะผมจะเป็นอุซุยเนี่ยจะอัพที่ 7,500 damage เพิ่มเป็น 9,300 แล้วก็วิจะโจมตีเท่าเดิมระยะเพิ่มเป็น 24.3 นะครับปึ๊บ แล้วต่อไปขั้นต่อไปผมจะเป็น อัพ 1,500 นะครับเปลี่ยนชื่อท่าเป็นรัดอะไรรัด full explosion หรอถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ damage เพิ่มเป็น 15,500 แล้วก็วิโจมตีเป็น 8.3 วิแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 27.6 นั่นเองปึ๊บ ตอนนี้ก็อุซุยจะตีเป็นทรงลายเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าจะเปลี่ยนจาก 1-2 ฮิตเป็น 3-5 ฮิตนั่นเองนะครับนี่เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม passive อุซุยนะครับจะเป็นการปาระเบิดนะที่ทุกคนนี่ดู ถ้าติดคีเนี่ยเห็นไหมคืออุซุยจะการทำการปาระเบิดด้วยนะทุกคน ถ้าแบบว่าติดคีเนี่ยมันจะปาระเบิดนั่นเองหรือว่าถ้าไม่ติดคีเนี่ย 33% ถ้าตี3ครั้งแล้วไม่ติดคีก็จะขว้าง4ลูกนั่นเองนะครับเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับต่อไปนะผมเป็นอัพ 14,550 แล้วก็ damage เพิ่มเป็น 17,700 แล้วก็วิโจมตีเหลือ 7.7 ระยะเป็นเท่าเดิมนะครับปึ๊บต่อไปเป็นค่าสุดท้ายนะผมเป็น Constant Resounding Slash หรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตัวอุซุยจะโจมตีเป็น 26,000 9.8 วิแล้วก็ 29.8 ระยะนะครับผมแล้วก็ค่าอัพอยู่ที่ 19,000 นั่นเองปึ๊บ ส่วนท่านี้อุซุยจะตีเป็นกลวยนะครับผมจะตีประมาณ 3-5 ฮิตเลยประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็ต่อไปเป็น 26,000 นะครับผมอัพเป็น 3,200 32,000 เออว่าผิด 32,000 นะครับอุซุยตีลดเหลือเป็น 8.9 วิ แล้วก็ตี 30.9 นะครับ ระยะ ซึ่งมันแตกแรงนะทุกคน ผมว่ามันแรงมากเลยนะ ตี 32,000เลยทุกคน แต่ว่าข้อเสียอุซุยก็คือมันไม่ตีแอร์เองครับผมนั่นคือข้อเสียของอุซุยนะครับ คือไม่ตีแอร์ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยผมว่ามันสวยแล้วนะทุกคน นี่ทุกคนดูนะ นี่นี่นี่ดูใหม่ดูใหม่ นี่นี่นี่เอฟเฟกต์ <laughs> นี่นะครับทุกคนดูดูดู โป๊พระโป๊พระนี่ยังสวย ประมาณนี้นะผม แล้วก็ ประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวนะ ก็ stat มันอาจจะ stat ผมอาจจะสูงไปหน่อยนะครับผมถ้าเป็น stat ธรรมดาพวก A เนี่ยน่าจะเป็นโจมตีสัก 30,000 แล้วก็ระยะสัก 28 มั้งผมคิดว่านะ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับอุซุยเทงเงนะครับผมทุกคนคิดเห็นว่าไงบ้างครับสำหรับผมถือว่าเป็นตัวสายขีที่โอ้โห damage แรงมากเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันติด meta ได้อยู่นะทุกคน แต่ว่ามันข้อเสียอะไรทุกคนที่บอกมันไม่ตีกลางเอ้ยมันไม่ตีแอร์นะทุกคนนั่นแหละข้อเสียมานะผมโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย